กิจกรรม Discord GENOS ปะทะ TATSUMAKI โดยพี่จะสุ่มน้องๆใน Discord มาด้วยกัน 14 คน แล้วก็เอามา battle กัน โดยแบ่งฝ่ายกันฝั่งละ 7 คน เรามาดูกันว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะ ระหว่าง GENOS หรือว่า TATSUMAKI ชอบฝั่งไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ก็ขอคนละ1ไลค์และก็1 Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์นะผมพี่จะสุ่มแจก game pass Awakening Outfit 1 รางวัลนะ ถ้าอยากร่วมสนุกก็อย่าลืมคอมเมนต์ ID กันด้วยนะผมอันดับแรกแล้วก็จะมาแบ่งทีมกันก่อนนะครับผมถ้าใครนับ1นะครับผมให้เปลี่ยนตัวเป็น GENOS มานะผมแล้วก็ถ้าใครนับ 2 ก็ให้เปลี่ยนเป็น TATSUMAKI มานั่นเองนะมาอันดับแรกเราก็จะมาแบ่งกลุ่มกันก่อนนะครับผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มนับได้เลยครับผมมานับมาเลยครับผมคนแรกนับ1กับ2นะครับผมห้ามนับ3นะใครนับ3เตะเลยนะผมเตะออกห้องเลยนะ ping เหรอนับมาเรื่อยๆครับนับมาเรื่อยๆไม่ ping นะไม่น่าจะ ping นะเพราะว่าพี่เลือกเซิร์ฟไปโอเคครับผมหลังจากนั้นเราก็มาแยกฝั่งกันนะผมใครนับ1มาฝั่งนี้ครับผมมาฝั่งพี่นับ2ไปฝั่งนู้น โอเคครับผมอย่าลืมเปลี่ยนตัวนะนับ1ให้เปลี่ยนตัวมาเป็น GENOS นะส่วนนับ2ให้เปลี่ยนตัวมาเป็น TATSUMAKI นะผม โอเคนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ส่งตัวแทนมาฝั่งละ1คนครับผมมาส่งมาตรงกลางเลยครับผมมาฝั่งนี้ส่งใครมาครับผม มาเลยมาเลย เฮ้ยขี่หมีด้วยเหรอเฮ้ยตึงจัดเลยอะ มาฝั่งนี้ส่งใครมา TATSUMAKI พ่อหนุ่มมัมมี่เฮ้ยเต้นใส่เลยเหรอเฮ้ยหยามกันไปหรือเปล่าจับมือกันหน่อยครับจับมือ shake hand ครับ เป็นกิจกรรมกระชับมิตรสำหรับ Discord นะผมไม่รู้ว่าจะกระชับมิตรหรือว่าจะตีกันอีกนะผม <laughs> มาผมคู่แรกครับผมโคจรมาพบกับน้อง Is My Name แล้วก็ฟิกเกอร์ครับผมฟิกเกอร์ดูดมาก่อนนะผมเป่า2ยัดหน้าไปมา1 2ย่ำกำหม่อมเอายังไม่โดนนะจังหวะนี้หุบ3เอ้าหุบไปไหนไม่รู้บอม2ยัดมาไม่โดนครับผมจังหวะนี้ซิกเกอร์ dash ต่อย1 2ไม่โดน dash หน้าใส่ครับผม Is My Name ไงเป่า4ใส่ไม่โดนเอาต่อโดน dash หน้าใส่อัปคัดงัดขึ้นบอม skill 4ตามด้วยเอวัน1 2เอาออกมาก่อนนะผมจังหวะนี้ Is My Name เป่าใส่ไม่โดนนะผม dash หน้ามาอย่างไงจังหวะนี้ฟิกเกอร์ต่อย1 2ดูดกลับขึ้นมากระชากคอเอวัน1 2ย่ำกาหม่อมเป่า skill 2ยัดหน้าไปจังหวะนี้ อุ้ยเขากระเด็นไปก่อนหุบ3ไม่โดนอีกแล้วยังไงครับ Is My Name ยิง3ใส่ dash หน้าตาไม่โดนบอม skill 2ดักหน้าไปครับผมจังหวะนี้ไม่โดนเต็มที่ dash หน้ามาผมสำหรับฟิกเกอร์โดน dash หน้าเหมือนกันยังไม่โดนครับผมจังหวะนี้หาจังหวะเข้าเป่า skill ไปบอม skill 4ตาม ยังไงครับผมดูดมาเอาดูดไม่โดนแต่โดน dash ต่อยเอาเขาบล็อกต่อยได้อ้าวฟิกเกอร์โดนครับผมแหลกดอสวน Is My Name ว่ายังไงเสียเปรียบเรื่องเลือดบอม2จังหวะนี้ไม่โดนบอม skill 3ใส่อ้าวโดนนะตีลังกากลับหลังไป ยังไงฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์โดนแดดหน้าต่อยแต่โดนบล็อกทันเอ้าแต่เขารวบทัน skill หนึ่งครับผมอย่างนี้ Is my name โดนแหลกดอสวนแต่เขาหลบได้เป่า skill แล้วก็ปอมตาม4 M1 1 2แต่โดนดูดครับผมใครกดติดตามพี่ขอบคุณมากครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยบอม skill 3หุบไป ต่อย1 2 uppercut งัดขึ้นแล้วตามด้วย finisher skill 4มานำไปก่อน1ตัวครับผมเข้ามาต่อเลยครับผมลูซิเฟอร์จังวันนี้โดนแดดหน้าต่อย1 2ยังไงแหลกดอสวนป้อม skill 2ออกครับผมไม่โดนดูดมา ฟิกเกอร์ไม่โดนครับย่อมกระหม่อมเป่า skill 2 M1 1 2ย่ำกระหม่อมโดนครับผมจังหวะนี้บอม skill 4 M1 ไม่ครับผมรวบ3รอต่อย1 2ย่ำกระหม่อมโอ้โหโคตรตึงอะครับลูซิเฟอร์ว่าไงครับผมเลือดเหลืองเลยนะจังหวะนี้ บับเขาให้เฮ้ยบอม2ยิง3ใส่ไม่โดนเต็มที่นะแต่โดนดูดกลับขึ้นมา M1 1 2ย่ำกระหม่อมเอ้าย่ำไม่โดนแต่เขาโดนต่อยก่อนรวบ skill 1มาลูซิเฟอร์บอกเอาขึ้นหน่อยครับแหลกดอสวนจังหวะนี้ฟิกเกอร์ว่าไงบอม skill 4ไม่โดนแต่เขาสวนด้วยเจ็ดไดยัดหน้าเข้าไปแต่โดนบล็อกนะจังหวะนี้ไม่โดนเต็มที่บอม skill 2ขึ้นฟ้าใส่ไม่โดน จังหวะนี้ยังไงครับผมซิกเกอร์โดนดูดไม่โดนปอม3เอาไปนี่ดูดกระสุนไหมฮะจังหวะนี้ลูซิเฟอร์โดนหุบอ้าว สวยแล้วครับผมจังหวะนี้ฟิกเกอร์งัดขึ้นเอาแต่แหลกดอสวนออกมาแดดหน้าอุ้ยกล้องหาย รวบด้วย skill หนึ่งครับผม เฮ้ยลูซิเฟอร์เป่าแล้วก็เจ็ดไดเข้าที่หน้าเรียบร้อย1-1ครับผมยังวันนี้เฮ้ยหายตัวหายยิง skill 3จะหน้าเอา ลูซิเฟอร์บอกเอาหมดอะจังหวะนี้เฮ้ย ใครครับผมส่งใครมา แปรพีพี TATSUMAKI แปรพีพี TATSUMAKI บอม skill 4ฮุบ skill 3ต่อ เอ็มมา1 2 3งัดขึ้นแล้ว uppercut dash เอ้าเรียบร้อยแตกเลยผลถัดมาครับผมน้องอะไรนี่ KS จางชินจางชินว่าไงจางชิน M1 1 2เป่าไปปอม skill 2แต่เขาแหลกดอสวนเป่า2แหลกดอไหมไม่แหลกดอนะจังหวะนี้เอ้าโดนดูดกลับคืนมาแหลกดอออกไปครับแดดหน้าอ้อมหลังไม่โดนใส่แดดต่อยแต่โดนเป่าเป่าไหมไม่โดนครับจังหวะนี้หุบ3รอจังหวะ M1 1 2 3ย่ำกามอมบอม skill 4ไปตามด้วย M1 1 2ยับกามอมอีกดอกหนึ่งเป่า skill 2ยัดหน้าเอาโดน2ตัวเอ้ยมาจากไหนแถมหรือเปล่าจังหวะนี้ดูดกลับคืนมา M1 ต่อ1 2ย่ำกามอมอีกทีหนึ่งโอ้โหเกือบแตกเลือดมิดหลอดจังหวะนี้ยังไงครับผม KS จางชินจางชินบอม2ไปเดแหลกดอสวนแต่เขาหูบ3เรียบร้อย finisher อีกโอ้โห เก็บไป2ตัวผมเบพีพีทัตสึมากิของเราว่าไงส่งใครออกมา4 year 4 ปีที่แล้วหรือเปล่านี่ไงหูบ3แต่แหลกดอออกไปครับผมอย่างวันนี้เฮ้ยมีโล่ว่ะเฮ้ยโคตรโกงเอ้าโดนรวบหนึ่งมาโฟเยียบอกก็เข้ามาดิยิงยัดหน้าไปเลยเอาแต่เขาแหลกดอสวน M1 หนึ่งไม่เป่าครับผมจังหวะนี้ skill 2พัดออกไปย่ำกาหม่อมดูดกลับคืนมากระชากคอมาย่ำกาหม่อมเฮ้ยไม่โดนครับผมจังหวะนี้บอม skill 2ติดโล่นะจังหวะนี้เฮ้ยพี่มันโกงเกินครับผมเอาอมยิ้มหรือเปล่า1อันนี่ไงแต่ได้ต่อยหนึ่ง รวบ skill หนึ่งเอาไม่โดนใส่ได้ต่อย1 2 3หุบ skill แต่เขาแหลกดออกไปครับผมจังหวะนี้โฟเยียว่ายังไงครับผมโฟเยียเจ็ดได้เข้าที่หน้าแต่เขาหลบออกไปก่อนใส่แดดต่อยไม่โดนแต่ดูดกระชากคอมาเอ็มมา1 2ย่ำกระหม่อมแหลกดอยัดหน้าไปบอม skill 2เข้าที่หน้าทัตสึมากิเอ้ย เอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาครับผมใจเย็นๆใจเย็นๆยังไม่ถึงคิว นี่อ่ะบอม skill 4ใส่อ้าวโฟเยียบอกอะไรครับเนี่ยงงไปหมดแล้วเอ็มมา1 2ย่ำกระหม่อมเรียบร้อย finisher ไปผม1-4ทัตสึมากิเก็บไป3ตัวครับผมอย่างวันนี้แบว่าไงโดนบอม3ใส่ ว่าไงครับผมจังหวะนี้ เลือดเหลือเกือบครึ่งหลอดนะ ฝั่งของจีนอตบอม skill 2ใส่ครับผมแต่ได้ต่อยหนึ่งเอ้าแต่โดนต่อยขาดครับผมยังไงรวบ3มาแต่แหลกดอสวนต่อยหนึ่งสองรวบด้วย skill 1ครับผมนะคอสมิกเป่าใส่ ติดบล็อกครับแต่ว่าทัศมากิ M1 1 2เดทหน้าบล็อกครับผมแต่ต่อยหนึ่งสองผลักออกไปแล้วก็ดึงกลับคืนมากระชากคอมาตบย่ำกาหม่อมครับผมแบทัศมากิบอม4ใส่ M1 ต่อหนึ่งย่ำกาหม่อมต่อครับผมจังหวะนี้ ulti ยัดได้ไปเลยเฮ้ยไม่ได้นะจังหวะนี้ เดี๋ยวผมเอาใหม่ครับผมเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคครับห้าม ulti นะมา ทัตสึมากิไว้ครับผมแบพีพีทัตสึมากิ อะไรครับผมแหลกหรือเปล่าไม่น่าใช่ครับผมบล็อกก่อนแดดหน้าต่อยไม่โดนแต่เขาแดดสวนต่อยเข้าที่เบ้าตาซ้ายคอสมิกบอม skill 2แต่โดนพัดกลับมาด้วย skill 2เอ็มัน1 2ย่ำกามอมหุบ3ต่อจังหวะต่อย1 2 uppercut งัดขึ้นกระชากคอลงมาบอม skill 4แล้วตามด้วยเอ็มันย่ำกาหม่อมแหลกดอออกมาบอม skill 3ค้างลาชาร์จยิงใส่หน้า ยังไม่แตกครับผมยังวันนี้โอ้โหเสียเปรียบเรื่องเลือดเจ็ดได้เข้าที่หน้าโดนนะครับผมจังนี้บอม2ต่อคอสมิกว่าไงเสียเปรียบเรื่องเลือดเอาเกือบโดนดูดครับผมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นสุดหรอ แบว่าไงแบดูดหนึ่งไม่โดน skill 4แดดหน้าออมต่อย1 2รวบด้วย skill 1คอสมิกบอกก็เข้ามาดิ นี่ไง เจอสแปมหน่อยไหมล่ะบอมครับผมแต่ว่าบล็อกก่อนเอ้าแต่โดน งัดครับผม Ragdoll กลับขึ้นมา bomb 2ใส่ไม่โดน นี่ยังไงใส่ dash ต่อยชาร์จ3ยิงใส่ไม่โดนแต่เขาดูด1ก็ไม่โดน skill 4มา skill 4กลับไม่โกงยังวันนี้คอสมิกเอาเรื่องนะ Tatsumaki แบร์รู้สึกว่าจะตึงมือเอาขับรถหนีเลยอะไร ขับรถหนีได้ด้วยเหรอ bomb skill 2ใส่ไม่โดน dash หน้ามาต่อย1 2บล็อกโอ้ยโดนย่ำกาหม่อมครับผมบล็อกไม่ทัน skill 2พายุย่ำกาหม่อมจะไปไหนหุบ3ต่อ รอจังหวะM1 1 2เอ้าหลุดเฉยเฮ้ยหลุดได้ไงเอ้าดูดกลับมาครับผมหลุดได้ไงครับ bomb skill 4ไม่โดน ยิง skill 3ลงพื้นครับผมจังหวะนี้ดักก่อน คอสมิกบอกเอาแล้วเลือดเหลือน้อยเอาขี่รถตามเฮ้ยอะไรวะ bomb skill 2ไม่โดนครับผม Tatsumaki เป่า skill 2 Ragdoll ยัดเข้าที่หน้า ต่อยด้วย M1 skill 1 M1 1 2ย่ำกระหม่อมไม่โดนเขา Ragdoll ออกไปดูดกลับมาหุก3แตกไปเลย โอ้โหโคตรตึงอะครับเก็บไป4ตัว โคตรตึงอะครับแบร์ Tatsumaki มีก็เปล่า มา คิงนูบเจอคิงนูบหน่อยครับผมรวบด้วย skill 1มาแบร์ Tatsumaki โดน bomb 3ยัดหน้าไป โดด skill 4 Jet Dive เข้าที่หน้าไม่โดนครับผมเขาออกมาก่อนคิงนูบว่าไงคิงนูบ bomb 2แต่โดนดูดกระชากกลับมา แดดหน้าไปแต่โดนบล็อกต่อยอ้าวสวน หุบ3รอพายุเป่า Ragdoll ออกครับผม bomb skill 4ครั้งอากาศโอ้โห โดนได้ไงครับเนี่ย แบร์พีพี Tatsumaki มีโล่นะจังหวะนี้ยิง skill 3ยัดเข้าที่โล่โอ้โหกระแทกหน้าตัวเองเฮ้ย งงไปหมดแล้วพี่โอ้โหมันโดนผมได้ไงผมยิงออกไปรวบด้วย skill 1มาคิงนูบ M1 1 2 3ย่ำกระหม่อมโดนนะครับผม Ragdoll ออกมาเป่า skill 2สวนหน้า M1 1 2ย่ำกระหม่อมไม่ทันก็ฮุบ3ต่อไม่โดนครับผม Jet Dive ออกแล้วก็บิน skill 4กระชากใส่หน้าไม่โดน bomb skill 2ตามเฮ้ยระวังโดน บล็อกต่อย1 2แบร์ skill โดดกลับขึ้นมา Ragdoll ออกมารวบ skill 1เอารวบวืดครับผมใส่ dash ต่อย1 2ย่ำกระหม่อม แล้วก็ตามด้วยพายุต่อด้วย M1 1 2ย่ำกระหม่อม กระชากคอเสื้อเรียบร้อยปิดไปด้วย finisher skill 4ปิ้ว เรียบร้อยผม1-6โอ้โหเก็บไป5ตัวคนเดียว ตัวที่6หรือเปล่า Ragdoll ออกมาครับผมเนี่ยดูดกระชากคอซิกมาว่าไงซิกมาโดนย่ำกาหม่อมไป เป่าด้วย skill 2โอ้โหหวานเลยครับ Ragdoll ไปแล้ว skill 4 bomb ใส่หน้าแต่เขาออกมาก่อนใส่ dash ต่อยอ้าวโดนต่อยขัดครับผมจังหวะนี้ย่ำกระหม่อมออกไป dash หน้าออกมา dash หน้าโดนบล็อกหรือเปล่าใส่ dash ต่อย1 2ย่ำกาหม่อมออกโอ้โห ไม่มี Ragdoll ครับผม1กระชากคอเสื้อมาหุก3ต่อ รอจังหวะอีกมา1 2 3เป่าออกไปแล้วก็ตามด้วย skill 4โฉบใส่หน้า finisher ไปเลยครับผมโอ้ย เรียบร้อยครับผมเก็บไปคนเดียว6ตัวครับผมสำหรับแบร์ทัตสึมากิครับผมก็เป็นฝ่ายของทัตสึมากิชนะไปในครั้งนี้นะผมโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับกิจกรรม Discord GENOS ปะทะทัตสึมากิครับผมโอ้โหอย่างมันนะครับผมที่บอกเลยว่าทัตสึมากิโคตรตึง สำหรับ EP นี้ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า